สวัสดีครับพี่เชนนะครับจากแฟนเพจ Chane Gardener นะครับเช้านี้ก็มีภารกิจสำคัญนะครับในการแยกเด็กๆออกมาจากไม้กอใหญ่ๆนะครับชุดนี้ก็จะเป็น Pink Marble นะครับปลูกวันที่สองเดือนสองนะครับนี่แค่สองกระถางเนาะสองกระถางนี้ก็จะได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับพี่เชนก็จะใช้นี่กระถางสีพาสเทลนะครับขนาด สองจุดห้า นิ้วที่เพิ่งสั่งเข้ามาใหม่นะครับสีสันเขาสวยงามมากๆนะครับนี่ก็จะใช้หลากหลายสีเลยนะครับสิ่งที่พี่เชนใช้ก็เพิ่มเติมก็คือเป็น sphagnum moss นะครับ sphagnum moss นี่เป็นแบบแห้งนี่แยกถุงออกมาแล้วเราก็มาแช่น้ำแบบนี้แล้วก็บีบให้หมาดหมาดเลยนะครับหลังจากนั้นเราก็จะใส่เป็นแบบนี้แค่แปะลงไปนะครับไม่ต้องกดเยอะมากมายนะครับตัว Pink Marble ก้านเขาจะเป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมฮะตามชื่อเขาเลยส่วนชุดนี้ก็จะเป็น WhiteWizard ครับ WhiteWizard เขาจะสวยงามแบบนี้เลยเห็นไหมฮะส่วนใหญ่จะเป็นไม้คละเป็นการคละไม้มานะครับก็ลวดลายก็จะแตกต่างกันนะครับตัวก้านเขาจะแข็งแรงกว่าก้านเขาจะใหญ่กว่าเป็นไม้ใบใหญ่ที่สุดในตระกูลพี่น้องฟิโลนะครับลวดลายก็ก็จะเริ่มโชว์ในตอนโตขึ้นนะครับเนี่ยจะเริ่มโชว์ลวดลายแล้วก็พามาดูคร่าวๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สอบถามว่าโอ้จะเลี้ยงงานยังไงก็วิธีเลี้ยงไม่ยากครับเขาชอบอากาศชื้นนะครับอากาศโปร่งแล้วก็ไม่ร้อนนะครับอย่างหน้าบ้านพี่เชนก็จะหันทิศเหนือก็จะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่แล้วก็ช่วงนี้หน้าร้อนก็พยายามพรมน้ำเยอะๆนะครับชุดนี้เดี๋ยวเด็กๆก็จะอยู่ในถุงอบอีกสักพักหนึ่งเพราะว่ามันร้อนมากนะเราก็ไม่อยากให้เด็กๆมีปัญหานะครับนี่เริ่มสวยแล้วเห็นไหมเริ่มโชว์ลายเริ่มเป็นมาร์เบิลแล้วนี่เจอกันใหม่นะจ๊ะ see you.